เอาล่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่ใน เกม Avatar World และวันนี้จะมาทำ challenge เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะ เพื่อนป่วยกับเราป่วย อันไหนทุกคนจะเคยมีมากกว่ากัน พิมพ์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะ มาเริ่มที่เพื่อนป่วย เพื่อนป่วย ฉันก็ต้องไปเอาของมา และฉันก็จะมาเยี่ยมเพื่อนบ้างนะบางที เอาผ้ามาด้วยเผื่อจะมาช่วยเพื่อนทำงาน แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ วันนี้แม่เพื่อนไม่อยู่ด้วยก็ อันนี้เป็นแค่คนพักเล่นๆนะ ก็คือแบบ ปิงปองปิงปองอะ ปิงปองคืออะไร มานั่งตรงนี้ เป็นไงบ้างเพื่อน อ๋อ เหมือนว่าจะไม่สบายตัวอุ่นนะ ไม่รู้สึกว่าไม่สบายตัวอุ่น อ๋อ อันนี้คือที่ที่เคยมานะ ไม่รู้หรือเปล่า รู้สึกคุ้นๆ แต่อาจจะไม่ใช่ ชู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  ปิดน้ำแล้วก็ไปเอาผ้า ปิดน้ำตรงนี้ด้วย ฮะ เอิม ไม่เป็นไรหรอกมั้งน่าจะเป็นบักเล็ตเลยนะ เพื่อนน่าจะดีขึ้นนะ ใส่หมวกดีกว่า ใส่หมวกดีกว่าเพื่อน อยู่บ้านเองใส่ชุดนักเรียนเหรอเธอ ฉันเพิ่งรู้เนี่ยว่าเธออยู่บ้านเธอก็ใส่ชุดนักเรียนหรือใส่ชุดปาปา มันไม่ใช่ชุดปักปาซะหน่อย อ้าวขอโทษค่ะแม่ แล้วต่อไปก็ พาเพื่อนไปหาหมอแล้วกัน เดี๋ยวลองดูซิว่าเพื่อนดีขึ้นยัง ก็ไม่ได้ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะ ใครตอบฉัน ก็ฉันนั่นแหละ เธอมีเลย เธอน่ารักดีนะวันนี้ น่ารักก็ ยังไงอยู่เนี่ยทำไมอ่ะทำไมฉันถึงน่ารัก ชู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  ไป เธอจะพาฉันไปไหนอ่ะ พาไปโรงพยาบาลแม่ฉันส่งเงินมาให้แล้ว ซึ่งโอนให้หมดแล้วเพราะว่า แม่เธอบอกให้ฉันฝากฉันมาดูแลหน่อย และยังมีเพื่อนอีกนะ เดี๋ยวฉันพามา เขาน่าจะมาสายกว่า นี่ ชึบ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 อันนี้เพื่อนทั้งหมด แอนดี้บอกแอนดี้ไม่ว่างน่ะ พวกเรามาหาเธอแล้วนะ พวกเธอจะ คำถามคือทำไมพวกเธอถึงใส่ชุดนักเรียนมาทั้งที่วันนี้มันคือปิดเทอมนะ เพราะว่าพวกเรากลัวเธอจะไม่ได้ไงล่ะ ใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวพวกเราไปพาไปโรงพยาบาลกันเลย ฉันบอกเลยนะว่ามันต้องสบายขึ้นแน่ๆพีท ฉันรับรองรายได้เลยเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันนะ บ้านเธอก็ไกลกับโรงพยาบาลมากเลยนะเนี่ย บ้านฉันใกล้โรงพยาบาลกว่าเธอนิดนึง มาต่อไปก็ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  นี่ตรงนี้ เลยนะทุกคน จึ๊บจึ๊บ พีทเขามีแมสให้ใส่อ่ะ นี่ใส่ไปก่อนนะ เธอป่วยเดี๋ยวเธอ พีทเธอไปเร็ว ไปหาหมอ คุณหมอคะพอดีว่า คุณแม่ฉันน่ะ คุณแม่คนไหนเหรอจ๊ะ คุณแม่ ของหนูค่ะ แล้วหนูชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ ชื่อแม่ของหนูไม่ค่อยสำคัญแต่ชื่อหนูนะสำคัญ หนูชื่อว่าพีทค่ะ อ๋อ แม่เขาโอนเงินมาให้แล้ว เข้าได้ไปตรวจกับหมอได้เลยค่ะ พี่พยาบาลคะ หนูจะมาบอกว่าแม่พีทตรงนี้คนข้างหน้าเขาบอกหนูแล้ว หนูขอไปเข้าไปตรวจกับพี่หน่อยค่ะ โอเค manager บอกแล้วใช่ไหม โอเคก็ไปเลย ผมเจ็บเยอะ พี่พยาบาลมีอะไรบอก เอาหนูใส่เสื้อนี้ไปก่อนก็ได้นะ เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ บอกหมอหน่อย อาราหนูก็เข้าไปดูเพื่อนได้นะ งั้นหนูขอดู แต่ห้ามไปใกล้มากเกินนะ ระวังป่วยงั้นหนูขอดูแบบนี้ น่าสงสารจัง ไม่ใช่สิ น่าสงสารพีทจังเลย ใช่ การป่วยมันเกิดได้ทุกเมื่อนะ จริง การป่วยมันเกิดได้ทุกเมื่อ ไม่รู้เหมือนกันสิว่าทำไม ถึงต้องมีการป่วยด้วย ฉันเข้าใจ การป่วยมันไม่ดี ใช่ การป่วยมันไม่ดีเลยแหละทุกคน เอาล่ะ พีทวันนี้คุณแม่บอกว่าให้หนูน่ะฉีดยานะจ๊ะ เพราะว่าถ้าฉีดยาแล้วมันจะมีโอกาสหายได้น่ะ อะไรนะ อะไรนะคุณหมอ คุณหมอไม่ได้หลอกหนูใช่ไหมแค่ตัวร้อนต้องฉีดยาแล้วเหรอ อ๋อหยอกเล่น อ๋อได้ยินว่า ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ หนูไม่ได้เป็นขนาดนั้นค่ะคุณหมอ งั้นเดี๋ยวลองอมให้พี่นะถอดแป๊บนึง โอเคค่ะ จุ๊บ เรียบร้อย โอ้โห ทำไมน้องไข้เยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ตั้ง45เมื่อกี้ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย ฉันก็ว่าอาจจะไม่ผิดอะนะ ฉันว่าก็ไม่ผิดหรอกมั้ง พวกเธอคิดว่าเหมือนฉันไหมล่ะ ถ้าใครคิดว่าเหมือนก็บอกคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย ค่ะสิ ไม่ใช่ครับ ฮิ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 คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ